นิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเรื่องของแฟชั่นของมุสลิมไทยนะคะที่ไปสู่เวทีโลกค่ะตอนนี้นะคะทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอเขาร่วมกับมหาวิทยาลัย
เออครับ อ้อ อืม ยังไงอ่ะ
ศรีนครินทรวิโรฒจัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายมุสลิมเขาจัดประกวดนั่นเองทั้งคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีโอ้โหในแบบหล่อ
นี่เหรอครับ อื มครับ โอ้
ก็ไม่หล่อได้ยังไงแต่ละคนดาราทั้งนั้นอ่าผู้หญิงก็สวยนะคะ
ครับ ดาราหมดเลยเนี่ยนะ สวยนะเออเท่เท่
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะมาแสดงนะคะทั้งชุดทำงานทั้งชุดลำลองเนี่ยห้าสิบสองชุดด้วยกันเบนซ์พรชิตามามาริสาแอนนิต้ามาก้าวจิรายุละอองมณีมาด้วยนะคะซึ่งคุณโสพลผลประสิทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็บอกว่าจัดเป็นปีที่สองแล้วปีนี้ก็มีคนเนี่ยมาร่วมโครงการนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะทั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมค่ะจะได้ทำให้ผู้ประกอบการของไทยเราเนี่ยโกอินเตอร์มากขึ้นนั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตอนนี้เนี่ยประเทศที่มีการส่งออกเสื้อผ้ามุสลิมมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งคืออินโดนีเซียอันดับสองคือมาเลเซียเพราะนั้นไทยเรามีศักยภาพเยอะๆเนี่ยทำไมถึงจะโกอินเตอร์แล้วก็ไม่ไม่เป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆได้เหมือนกับเขานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีห้าแปดนี้จะเปิด
ครับ อื มครับ อืมครับ อ่า ครับ โอ้ครับ อ่า ครับ
เอ อี ซี แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมีการพัฒนาคุณภาพนะคะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเขาบอกว่าอุตสาหกรรมเครื่องแต่งกายมุสลิมในประชาคมอาเซียนเนี่ยความต้องการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเอาทั่วโลกนี่นะคะมูลค่าการตลาดนั้นสูงถึง
อื ม ครับ ครับ
สองจุดแปดแปด
โอ
ล้านล้านบาทนะคะ
้ ครับอ้าวดูแฟชั่นนะครับคนสวยคนหล่อๆแล้วนะครับ
ค่ะ